วัสดีครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต่างคนต่างทำภารกิจนะครับเนาะ ผมกะนี่ครับ ภารกิจยามมื้อเช้า ยามจั่น ยามจั่นแล้วก็ไปทำงานครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ สองมื้อแล้วบ่ได้ยาม จะหมานบ่มื้อนี้ ไปดูนำกันครับพี่น้อง ไปเลยครับ ลั่นอยู่พี่น้อง นะครับ อีกแล้วครับ หมานอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ครับ ถืกตั๋วมาสองมื้อละ สามมื้อ บ่มายามอีกสองมื้อ <laughs> โอ้ นกมาง่อยแล้วมั้งนี่ครับ ขี้นก หมานบ่ อืม นี่ โอ้ย ปลาค่อน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยหรือปลาค่อใหญ่ ปลาค่อครับ พี่น้อง <laughs> กับบักหอย เอา เท่ครับ ปลาค่อน้อยกับบักหอย หอยสิบอกมาก็คือ เอ้า โอ้ หากินมึงเลย เฮ้ย บ่ถืกพี่น้องเอ้ย คือบ่ถืกวะ โอ้ เหงื่อลงซ้ำ ปลา <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ย ใส่ไปใหม่ก่อน ใส่ไปใหม่ก่อน โอ้ย <laughs> บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ถืกอยู่ไหม หลง นี่ปลาบ่ถืกแยง โอ้ย เทปลาบ่ถืกแยงพี่น้องเอ้ย ปุยลง พยายามอีกหลังนั้น น้ำบกลงหลายขนาดครับ น้ำบกลงหลายขนาดเลย หินตรงนั้นจะเขินนะครับ ปลาบ่ค่อยขึ้นเลย มันตึกเหียหลายบ่ แหม บ่ลั่นดอกพี่น้องตัวนี้ <laughs> ถืกอยู่ว่างั้นพี่น้อง อู้ ปลายังขึ้นมาตัวใหญ่ขนาด ค่อบ่ บ่ถืกครับพี่น้องเอ้ย ถืกยังพุ่นก็เทปลาบ่ถืกถุงแยงพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่หลาย <laughs> ลอดถุงแยง <laughs> โอ้ ครับพี่น้อง <laughs> เท เทปลาลอดถุงแยงครับ บ่หมาน หมานอยู่แต่ว่า เทปลาบ่ลงถุงแยง หลังนี้ก็ครับ บ่ลั่น ปลาก็ขึ้นอยู่ครับ บ่อนอยู่ครับ เอ้า ฝากเป็นคลิปสั้นๆ ครับมื้อนี้ มันลั่นอยู่ แต่ว่าเจ้าของมันเทบ่ถืกถุงนี่ครับ <laughs> เอ้า มื้อหน้าอาจสิหมานครับ ขอบคุณครับที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ ไปครับ เอาไปพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ